ครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปสกลนครนะครับ ไป ส่งทนายเข้าที่พักเนาะจะจะไปกินข้าวที่สกลนครนะครับก็ ตรงนี้ก็ตาก็ถ่ายคลิปนะครับคลิปนึงครับ คลิปนี้ก็ กำลังจะเดินทางก็ เดี๋ยวดูกล้องข้างหน้าครับดูข้างหน้า กับกล้องนะครับ กับนั้นก็รถเมเดย์นะครับ ข้างหน้าเมเดย์ก็เป็นรถ ลุง พลป้าแตนนะครับ อีกออกก่อนก็เป็นรถท่านทนายนะครับ ก็มีสามสี่คันนะครับนี่ก็รถพี่เสือนะครับ วันนี้ตาก็ไปกับพี่เสือ แล้วก็ยายสมรแล้วก็น้องกี้นะครับ ตานะครับสี่คนนะครับคันนี้ครับ กำลังจะเดินทางไปสกลนครนะครับ ไปกินข้าวแล้วก็ค่อยไป จำปาดง ค่ำคืนนี้ก็คงนอน ที่ รีสอร์ทวานอนนะครับประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากเราเหนื่อยมาทั้งวันนะครับ อยู่หน้าศาลนะครับอยู่หน้าศาลเหนื่อยกันมาทั้งวันนะครับก็ วันนี้ก็ คง คงเสร็จสิ้นไป แล้วครับก็เหลือเหลือก็เหลือไม่มากนะครับอีกเดือนกันยานะครับ ตามที่ท่านทนายได้แถลงนะครับเดือนกันยานะครับ เจ็ดแปดเก้าประมาณนี้นะ เจ็ดแปดเก้าอีกสามวันนะครับอีกสามวันนะครับ ก็ ก็คง ก็คงหมดนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่า ท่านจะทำยังไงต่อไปก็คอยติดตามดู ไปนะครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากกันยา ตุลาพฤศจิกานะครับ ธันวาอีกสี่เดือนนะครับ สี่เดือนก็จะถึงปีใหม่นะครับ เหตุการณ์มันจะเป็นอะไรต่อไปก็คอยติดตามนะครับอนาคตข้างหน้านะครับ ก็มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับมันก็ไม่แน่นอนนะครับไม่แน่นอนนะครับ อดีตเรารู้นะครับปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับ ก็อนาคตเรายังไม่รู้ก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาติดตามดูนะครับ ให้กำลังใจ ก็หวังว่า เอฟ ซี ก็คงให้กำลังใจเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางไปด้วยกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ ขณะนี้ก็เวลาก็ใกล้จะหกโมงเย็นนะครับ หกโมงเย็นนะครับ ก็ถึงก็ประมาณ คงไม่ถึงสองทุ่มมั้งเนาะ แต่วันนี้ตาก็ไม่ได้ไลฟ์สดทั้งวันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาขึ้นไลฟ์สด ตาก็เลยถ่ายคลิปนะครับถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปไปนะครับ นี้ก็ ใกล้จะถึงใกล้จะถึงสามแยกบ้านต้องแล้วครับ ออกจากสามแยกบ้านต้องก็อำเภอนาแกนะครับ นาแกแล้วก็โคกศรีสุพรรณ ครับ เสร็จแล้วก็สกลนครนะครับไม่ไกลครับ ระยะทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ประมาณ วิ่งรถ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ถึงสกลนครนะครับ แบบนี้เราก็ โซนเอจีเดินทางไปด้วยกันนะครับเดินทางไปด้วยกันนะครับ ครับ แบบนี้ก็รถ ทีมงานเดียวกันนะครับทีมงานเดียวกันนะครับ คันสีดำนะครับคันสีดำก็ทีมงานเดียวกันนะครับ หลังจากนี้ไปก็ ยูทูบเบอร์ก็จะได้พักผ่อนประมาณวันสองวันเนาะ ก็อาจจะรวมตัวกันที่ จำปาดงอีกครั้งนะ กลับไป บ้านใครบ้านมันก่อน ซักเสื้อผ้าเนาะซักเสื้อผ้าหลังจากอยู่ด้วยกันมาสามวันนะครับสามวันนะครับ ทีนี้ก็ วันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปอีกระยะหนึ่งนะครับแต่ก็ ยังไม่จบนะครับ คดีความก็ยังไม่จบนะครับ ก็รู้สึกว่าโอ้โห ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ก็ทั้งสองฝ่ายก็ รู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับ ตาก็หวังว่าพี่น้องก็คงกลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากได้ยินการแถลงข่าวของท่านทนายเนาะ ก็ ตาก็ดีใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามนะครับ เป็นฝั่งแม่น้อง ฝั่งป้านะครับก็ญาติกันทั้งนั้นนะครับ ตาก็ได้ยินข่าวข่าวก็ตาก็ดีใจนะครับ ดีใจ ยังไงยังไงก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับผ่านพ้นไปด้วยดี ก็ สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ หนักใจเหมือนกันนะครับหนักใจเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าอะไรที่มันจบลงไป บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับทั้งสองฝ่ายก็ก็ดีใจนะครับตาก็ดีใจนะครับ ก็ยังไงยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายอย่างตาก็ ให้กำลังใจทั้ง สองฝ่ายเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ ยังเหลือแค่ น้องโอมน้องน้ำมนต์เนาะ ไม่น้องน้องสดิ้งก็ ก็จบไปแล้วนะครับ ไปรำสดิ้งจบไปแล้วนะครับก็ ตาก็ดีใจด้วยนะครับ เอาไปทีละเปาะเนาะทีละเปาะ ทีละเดียว คือ มันก็สืบไปนะครับตาม ตามที่ท่านได้เรียนมาเนาะแต่เราก็
เสือคลิปยายหายไปไหนปักหมุดไว้แล้ว
มันก็ ครับอันนี้ก็ถึงใกล้จะถึงใกล้จะถึงบ้านต้องนะครับใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงทาง
อีกห้าร้อยเมตร
เลี้ยว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองสาม
นี่ครับใกล้แล้วครับ ถ้าตรงไปก็เป็นธาตุพนมนะครับ ถ้าตรงไปก็เป็นอำเภอธาตุพนมนะครับ ซึ่ง คนภาคอีสานจะ นับถือกันมากนะครับ นับถือกัน ถึงเดือนสามนะครับก็ รู้สึกมากราบไหว้นะครับมากราบไหว้พระธาตุพนมนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสองสาม
นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับเขาเรียกว่า เลี้ยวบ้านต้องนะครับบ้านต้องนะครับ บ้านตรงนี้นะครับ ถ้าใครไปธาตุพนมจะต้องมาตรงนี้นะครับจะต้องมาตรงนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ขับต่อหมายเลขสองสองสามอีกสิบเจ็ดกิโลเมตร
สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ